วันนี้เรามาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเรามาซื้อกล่องสุ่มใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไงครับ
นี่ครับ
400 บาท เดี๋ยวเรากลับไป แกะกันที่บ้านเนาะโอเคไหมโอเคไหมครับไป
กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่ครับกล่องสุ่ม เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันเลย ครับ
มีตัวไหนบ้างครับโชว์หน่อย
นี่ครับ ตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้ เอาเลยครับ แล้วก็อีกสองตัวนี้นะครับ ที่มันไม่มีลายคือหายากครับนี่ครับ มันจะมีจุดตรงนี้ครับให้เรา กดเข้าไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นมา แล้วก็เปิดสองฝั่ง
รุ้นกันหน่อยนะครับ จะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่า
นี่ครับการ์ดจะเป็นแค่
ไหนแถมการ์ดอะไรบ้างครับ
นี่ครับตัวเกมของเรา ลุ้นกันครับผมจะได้ตัวไหน ผมอยากรู้ ผมชอบสองตัวนี้นะ มันไม่มีรอยฉีกครับ อ๋อมันไม่ได้ฉีกเลย แกะยากอะ แกะยากมากเลยครับ ขอบคุณครับ อ๋อเจอรอยฉีกแล้ว เราจะ เดี๋ยว เฮ้ยมันมีรูปอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว นี่ครับ
เหมือนการ์ดเลยไหมครับ ตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันครับ
ไหนดูสิครับ ว้าว ชื่อตัวอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไหนมาดูซิข้างกล่องคือตัวที่เราอยากได้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมอยากได้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ แต่ผมสวยโมเดลเขาสวยดีนะ
ไหนดูครับ
ขยับไม่ได้นะครับตั้งชื่ออย่างเดียว อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับ